ไม่มีอะไรทำค่ะวันนี้เรา จะพามาเล่นลูกกลิ้งเพื่อสุขภาพ ทำช่อง YouTube หรือจะหมูหรือจ่าจะทำยังไง กับกฎใหม่เนี่ยหนักใจเหมือนกัน แต่วันนี้พี่ข้าวก็ออกกำลังเรื่อยๆเล่นลูกกลิ้งค่ะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย จะให้ดู เนี่ย ทิ้งไว้ เล่นได้ประมาณเดือนกว่าๆ เรามาเล่นกันเลย พี่ข้าวก็เล่นลูกกลิ้งเพื่อสุขภาพ แต่ไม่ได้ทานโปรตีนเสริม ถ้าจะให้กล้ามเนื้อมาเราก็ต้องกินโปรตีนเสริมกล้ามเนื้อ กินพวกไข่เยอะๆ อกไก่เยอะๆ อย่างนี้ กล้ามท้องก็จะมา แต่ว่าพี่ข้าวขอแค่มีร่องก็พอ เล่นเพื่อสร้างร่อง เนี่ยค่ะ แล้วก็เล่นเพื่อสุขภาพให้แข็งแรง ก็น้ำหนักก็ลงไปประมาณ ห้ากิโลแล้ว กิน เหงื่อและสุขภาพ กินกิน นะทุกคน